สวัสดีพี่ๆนานาและ FC ทุกท่านนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ จะมาแนะแนวทางการซ่อม เครื่องซักผ้านะครับ ฝาหน้านะครับของยี่ห้อซัมซุงนะครับ ยี่ห้อซัมซุงนะครับ
อืม
นี่เป็นรุ่นของมันครับ จะรุ่นเก่าหน่อยนะครับ มันขึ้น DE นะครับ DE1 นะครับ
บอดเสีย
ถ้าตามโค้ดนะครับ มันจะบอกว่า อันนี้เป็นตัว ล็อกฝานะครับ ถ้าตามโค้ดมันจะบอกว่าตัวนี้จะเสียนะครับ
บอดเสียดี
ครับแต่ถ้าเป็นพวกฝาหน้านะครับ ถ้าสมมุติว่ามันฟ้องว่า ตัวล็อก ประตูเสียนะครับ มันเป็นได้สองแบบนะครับ คือ สวิตช์เสียกับบอร์ดเสียนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเราต้องเช็คให้แน่ใจว่าสวิตช์เสียหรือว่าบอร์ดเสียนะครับ นั่น อันนี้เป็นสวิตช์ มันจะอยู่ทรงนี้นะครับ ทรงแบบนี้เนาะ เวลาปิดฝาไปนะครับ อันนี้ กดครับ แต่ว่าถ้ามันจะมีสวิตช์ NONC อยู่ข้างในนะครับ แต่ถ้าสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ มันจะขึ้น DE DE เฉยๆนะครับ ครับผมแต่ถ้า DE1 ก็เป็นพวก ตัวดันครับ ดันล็อกประตูนะครับ ตัวดันล็อกประตูนะครับ อันนี้เป็นขา แตะข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ครับนี้นะครับ ตอนนี้ผมแกะออกมาแล้วครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ครับผม อันนี้เป็นสวิตช์ที่ว่าถ้าตัวนี้เสียนะครับ มันจะขึ้น DE เฉยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเวลาถ้าปิดประตูแล้วมันจะมาดันตัวนี้นะครับ แต่ส่วนพวกไอ้สามขานี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยงให้ดันสวิตช์นะครับ อันนี้จะเป็นไฟ 220 นะครับ ตัวนี้นะครับ ดันสวิตช์นะครับ ถ้ามันดันนะครับ ไอตัวสีขาวนะครับ มันก็จะเลื่อนนะครับ เลื่อนก็ประมาณนี้ครับ เลื่อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แต่สวิตช์ตัวนี้ไม่เสียนะครับ ตัวที่เสียก็คือตัวบอร์ดนะครับ บอร์ดเสียนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับ แต่ว่ามันฟ้องว่าสวิตช์เสียนะครับ รู้ได้ไงก็เราต้องวัดดูตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ220มาไหมครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็จะลองเทสให้ดูนะครับ ผมตอนนี้ผมเอามาใส่แล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสวิตช์ประตูนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยง ขดลวดนะครับ อันนี้เป็นไฟมันจะเป็นไฟ220นะครับ อันนี้เป็นขาสวิตช์เฉยๆนะครับ เราลองเทสกันดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่กดสวิตช์ประตูนะครับ ว่ามันจะขึ้นอะไรนะครับ แล้วก็มาขั้นตอนปั่นหมาดนะครับ กดสตาร์ทไปเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ได้ปิดประตูนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะ
โหลดออนก็
กดนะครับ ดูหน้าจอนะครับ อันนี้ผมกดนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดสตาร์ทครับ นะครับ นี่คืออาการของมันครับ dE1 นะครับ มันจะแจ้งว่าเป็น สวิตช์ประตูนะครับ เสียนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นบอร์ดเสียนะครับ นี่ผมจะวัดไฟนะครับ อันนี้นะครับ มันจะเป็นไฟมี2ชุดนะครับ ชุดนี่นะครับไอขากลางเป็นนิวตันนะครับ ขาสองข้างสองฝั่งนี้จะเป็น ลายนะครับ เป็นไฟนะครับ220นะครับ นี่ผมตั้งมิเตอร์ไว้ที่ นี่ครับ AC นะครับ220นะ ดูไฟนะครับ นี่ครับ ดูใหม่นะครับ อันนี้มันไวเกินไปนะครับ มันขึ้นมานิดเดียวนะครับ มันจะปรับมาที่50นะครับ ดูนะครับ ครับ ก็จะอยู่ประมาณ นี้ครับ ประมาณ นี่ครับ อยู่ประมาณ15โวลต์ครับอันนี้เพราะว่าตัวนี้220เราปรับอยู่ที่50นะ ครับเต็งกลางครับอยู่ประมาณ15โวลต์ครับ AC นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ จะมีไฟ2ชุดนะครับ ดึงเข้าดึงออกนะครับ
ยำเลยยำเลย
นี่อีกชุดหนึ่งนะครับ ดูนะครับ นะไฟมานิดเดียวนะครับ อันนี้คือบอร์ดของมันครับ ไล่มาแล้วนะครับ ก็มา นี่ครับ แต่ไม่แน่ครับ อาจจะเป็นดีเลย์ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ เสียนะครับ จะให้รู้ต้อง ผ่าบอร์ดนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับ นี่ผมจะวัดไฟตรงนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เมื่อกี้สีแดงนะครับ สีแดงขึ้นประมาณ 15 โวลต์ครับ สีแดงสีขาวนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ
คุยเว้ย
นะครับ ก็ขึ้นเหมือนเดิมครับ มันมาจากรีเลย์ตัวไหนตัวหนึ่งครับ แต่ว่าไฟ ที่มาเจาะรีเลย์น่าจะเสียนะ ก็พูดง่ายๆก็คือบอร์ดนี้เสียนะครับ แต่ว่า ยี่ห้อนี้มันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าบอร์ดข้างหลังซ่อมดูนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า จะดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายี่ห้อนี้รุ่นนี้อะไรมันเลิกผลิตแล้วนะครับ ก็ทริปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำทริปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ